สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แอดอยู่กับแม่ร่างวรรณนะคะ แอดมาติดตามต่อสำหรับเลขของแม่ร่างวรรณ แล้วก็เลขในความฝันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแม่ร่างวรรณเข้าหนึ่งสามแปดแล้วก็สองหนึ่ง ตอนนี้แอดก็ยังเกาะติดอยู่กับแม่ร่างวรรณแล้วก็น้องเฟส สัญญาณที่ดีนะคะวันนี้บอกว่าปู่มาเข้าฝัน นะคะจะมาย้ำตัวเลขหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแม่ร่างวรรณนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อกำผักค่ะเดี๋ยวจะออกไปขายรอบเช้า ก็คือว่าเมื่อคืนนะคะ เหมือนกับว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะไป ทีนี้ท่านบอกว่าให้ตัดเลขห้าออก บอกมาสองวันแล้วว่าให้ตัดเลขห้าออก ก็เลยยังคิดอยู่ว่า ตัดเลขห้าออกถ้าตัดเลขห้าออกแล้วจะเหลือเลขอะไรบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ที่ได้บอกเลขความฝันไปแล้ว มันจะเป็นห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดห้าอะไรตัวเลขประมาณนี้ ถ้าตัดเลขห้าออกก็คือจะเหลือตัวเลขที่เหลือแปดเก้า แปดหนึ่ง
ค่ะ ในความฝันนี้มาเล่ายังไงคะบอกว่าให้ตัดเลขห้าออก
บอกผ่านเสียงเลยนะคะว่า ตัดเลขห้าออกนะ ให้ตัดเลขห้าออกนี่หนูก็จดเอาไว้สักพักหนึ่งแล้ว จดแค่ว่าคือเราได้ยินว่าตัดเลขห้าออกพอได้ยินว่าตัดเลขห้าออกปุ๊บ ได้ยินเป็นเสียงอะเนาะตัดเลขห้าออกก็จะมาคิดถึงตัวเลขที่เหลืออยู่ ก็เลยคิดออกแค่ว่าอ๋อความฝันวันนั้นถ้าเกิดว่าท่านบอกแนวทาง เพื่อที่ว่าจะ จับตัวเลขคู่ได้ง่ายขึ้น ก็คือเหลือตัวเลขที่เหลือเลย ที่เราบอกไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านั้น แปดเก้าอย่างนี้แปดหนึ่งอย่างนี้ ก็คือแค่ตัดเลขห้าออกนะคะ ที่เหลือก็จับคู่กันได้เลย
อืม แต่ไม่ได้บอกเพิ่มว่า
จับคู่เล่นได้เลย
ให้ติดตามเลขอื่นไม่มี
ไม่ได้บอกเพิ่มเลยว่าอย่างอื่นบอกอย่างเดียวว่าตัดเลขห้าออก
บอกแนวทางเลขอื่น
ก็เลยเขียนใส่ใน Messenger โทรศัพท์ของตัวเองเอาไว้ตอนนั้นไม่มีปากกาแล้วก็กระดาษอยู่ในกระเป๋าเลย พิมพ์ข้อความไว้ในโทรศัพท์เพราะว่ากลัวลืมทำงานหลายอย่างจะลืม ก็เลยพิมพ์ ตัวในหน้าจอมือถือของตัวเองเอาไว้ ว่าตัดเลขห้าออก ก็เลยได้มาเล่าให้ฟังวันนี้ต่อเนื่องนะคะ
ปู่ที่เข้าฝันนี้เป็น ปู่อะไรคะ
เป็นปู่เป็นปู่ครูบาอาจารย์ของตัวเองเป็นองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ที่เราเคารพนับถือกราบไหว้ท่าน
อ๋อ บอกมาเข้าฝันสองคืนติด
รอบนั้นคือท่านทำให้เกิดความฝันแต่รอบนี้ท่านบอกไว้ตัดเลขห้าออก
ค่ะ ไม่มีเลขห้า
ใช่ ท่านบอกรอบนี้ไม่มีเลขห้า บอกให้ตัดเลขห้าออก
ค่ะ
ก็ตัวเลขที่เหลือเราก็จับคู่ได้ง่ายขึ้น ถ้าบอกว่าไม่มีเลขห้า จากสองห้าศูนย์แปดไม่มีเลขห้าก็คือ สองศูนย์แปด
อ๋อ ถ้าสามตัวนี้ก็จะเป็นสองศูนย์แปด
ใช่ค่ะ
ถ้าสองตัวก็จะเป็น
พศ ที่ว่าฝันวันนั้น
แปดศูนย์แปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่ง
ใช่ มันก็จะเหลือตัวเลขแค่นี้ ในเมื่อท่านบอกว่าให้ตัดเลขห้าออก
ท่านมาบอกบ่อยไหมคะ
บ่อยนะ แต่ว่าส่วนมากท่านชอบทำให้เราเกิดเป็นความฝัน
อย่างเช่น
ฝันถึงท่าน ว่ายืนอยู่ข้างหลัง จากงวดที่แล้วไง
อ๋อ
ที่ว่าฝันว่าให้ไปทางนี้กับทางนี้ คนนั้นเป็นคนไม่ดีนะ ตอนแรกเราคิดไม่ออกว่าคือใครเสียงเสียงนั้น จริงๆแล้วคือเสียงของท่าน เสียงขององค์พ่อปู่ครูบาอาจารย์เรานี่แหละ ท่านควบคุมไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือทำให้เกิดเป็นความฝัน ก่อนหลับก่อนนอนแล้วก็จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้บูชาท่านอยู่แล้ว ท่านก็มา นิมิตหมายทำให้เราเกิดเป็นความฝันและลึกนึกถึงท่าน ความฝันโยงมาเป็นตัวเลข ก็เลยได้มาเป็นตัวเลข มหัศจรรย์กัน
ค่ะ อย่างนี้นี่จะแปลว่ามาย้ำไหม ไม่มีเลขห้านี่ย้ำได้ไหม
เป็นการมาย้ำว่าไม่ต้องเล่นเลขห้า ก็คือตัดเลขห้าออก ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีเลขห้าตัวเลขมันก็เยอะเกินไปไหม จะจับคู่ยังไงถูกเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีเลขห้าอยู่เหมือนแต่ก่อน มันก็เยอะ แต่พอเขาบอกให้ตัดเลขห้าออกปุ๊บเลขมันก็จะแคบมาไง จากสองห้าศูนย์แปดก็เหลือแค่สองศูนย์แปด เออ แล้วก็ทำเป็นสามตัวอย่างนี้ จับตาราง ทำตัวเลข
อืม
เหมือนอย่างที่เคยบอกให้จับ ว่าใครรักตัวไหน ชอบตัวไหน ตรงกับใจของตัวเองก็จับ จับคู่ออกมาเป็นสามตัว สองตัว
ค่ะ
และอีกอย่างคือกว่ามันจะถึงนะ งวดเนี้ย เหมือนกับแกบอก เจ็บใจ เจ็บใจตรงที่ว่าบางคนคาดหวังกับลอตเตอรี่ แล้วไม่ได้ แกเลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ค่ะ
อยากให้มีสักคนหนึ่งที่ถูก
ค่ะ
คือหกตัวเลย เพราะมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งอยู่แล้ว ที่เขาซื้อแล้วมันผิดแค่ตัวเดียว แกเลยบอกว่า แกอยากจะล็อกให้นะ
ค่ะ
สักหนึ่งใบ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนไหน แต่ เอฟ ซี คนนี้เขาปรากฏตัวมาแล้วแหละ เขาบอกเขาซื้อนะ เลขพ่อปู่เขาซื้อ แต่ว่ามันผิดหนึ่งตัว เท่านั้น
อืม งวดที่ผ่านมาล่ะคะ
งวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะล่าสุด เขาจะเป็นแบบนี้ของเขาสองครั้งแล้ว ซึ่งเขาเองก็รู้ตัวเขาดี
แล้วถ้าสมมุติว่าเอฟ ซี ที่ฟังอยู่ตอนนี้เขาอยากได้ลอตเตอรี่ แล้วพ่อปู่จะให้ถูกลอตเตอรี่นี่เลขอะไร
เราก็ต้องรอก่อนเพราะว่าท่านยังไม่ได้บอก
รอใช่ไหมคะ อ๋อ
แต่ท่านมาย้ำอันเดิมว่าให้ตัดเลขห้าออกก่อน อันนี้คือบรรดาที่ต้องการสองตัวสามตัว ส่วนลอตเตอรี่หกตัวนี่คือต้องรอท่านก่อน
แล้วอย่างใกล้วันนี้เราสามารถที่จะ รอเลขที่ชัดเจนได้อีก หรือว่าตอนนี้ย้ำมาแล้ว
ใช่ ยังไม่ย้ำ ย้ำแค่ว่าให้ตัดเลขห้าออกสำหรับคนที่ชอบเล่นสองตัวสามตัว
ค่ะ เอานะคะ เอฟ ซี แนวทางเราก็ได้ลงคลิปแล้วนะคะ ตัวเลขของแม่ร่างวรรณในความฝัน วันนี้บอกมาย้ำอีกนะคะว่าให้ตัดเลขห้าออก แต่ก็ยังมีแนวทางโค้งสุดท้ายอยู่นะคะ เอฟ ซี ยังมีแนวทางโค้งสุดท้ายอยู่ ก็ยังติดตามแม่ร่างวรรณอยู่นะคะ เอฟ ซี พ่อปู่ ฤาษีตาไฟนะคะ ยัง มาบอกว่า ให้ตัดเลขห้า
ก็จะได้ไปจุดธูปจุดเทียนบูชาท่านขอให้ท่านเมตตา
ส่วน
เอฟ ซี ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ขอให้ท่านเมตตาคนที่เขา ชอบเล่นลุ้นตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ส่วนเลขที่ เป็นของน้องเฟส
เป็นของน้องเฟสนี่ก็น่าสนใจเพราะมันไม่มีเลขห้าเลยไม่ใช่เลยมันมีแค่หนึ่งแปดสี่ใช่ไหม
ยัง ค่ะ ยังไม่ย้ำมา น้องยังไม่ย้ำมา
อย่างน้องไม่พูดถึง
อืม ค่ะ
คือน้องจะฝันครั้งเดียวเล่าครั้งเดียวจบม้วนเดียวจบ
โค้งสุดท้ายก็ไม่มี
ไม่
แต่ตอนนั้นมีโค้งสุดท้ายนะ สองหนึ่งอ่ะ
ไอตอนนั้นมีนะตอนนั้นเน้นแล้วเน้นอีกแม่อย่าลืมนะสองหนึ่ง เขาย้ำอ่ะวันนั้นคืองวดนั้นเขาน้องเขาย้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนกับว่ากลัวเราลืมเหมือนกับว่าเรากลัวเราเขวไปเลขอื่น อยู่ๆน้องก็มาย้ำว่าแม่อย่าลืมนะสองหนึ่งเพราะต้นไม้ฝั่งนั้นที่แม่ตัดคือสองต้นฝั่งนี้คือหนึ่งต้น ก็เลยเป็นที่มาของสองหนึ่งงวดที่แล้วเนาะแต่ว่างวดนี้คือน้องน้องเขียน
อืม
หนึ่งแปดสี่ใช่ไหมล่ะในพื้น
ค่ะ
เขียนด้วย
แปดแปดหนึ่งสี่
เอาแปดแปดหนึ่งสี่เออน้องเขียนลักษณะนั้นนะคะเขียนด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อ่ะนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราได้ติดตามกันต่อ เราก็มีสัญญาณที่ดีในเรื่องความฝันนะคะ ตอนนี้เราจะมารอโค้งสุดท้ายกันนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าได้ฝันเพิ่มเติมอีก แอดจะติดตามให้นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขย้ำที่ให้เราไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปเอาตัวไหนอะไรยังไง
ติดตามแม่ร่างวรรณกันต่อแล้วก็ ให้กำลังใจแอดนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ เรารอเลขของน้องเฟสด้วยนะคะ เอฟ ซี ยังย้ำอยู่นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ ขอบคุณแม่ร่างวรรณ สวัสดีค่ะ